สบายดี เอฟ ซี อ้ายน้องหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนอยู่ต่างประเทศและอยู่ประเทศลาวพม่าสวีเดนเบลเยียม เยอรมัน อังกฤษ และเดนมาร์ก ญี่ปุ่นเอื้อยเบิดทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศวันนี้บ่าวตะวันสิพากินต้มไก่บ้านไส่ไบข่ามออ่นแซ่บๆเนี่ยผักขามผักกินกับแจ่วบ่าวตะวันนะแจ่วปลาร้าบ้านเฮาแจ่วปลาร้าข้าวเหนียวบ่าวตะวันหนึ่งคือเก่าเนี่ยเต็มกระติบเนี่ยข้าวเหนียวบ่าวตะวันเต็มกระติบคือเก่ามาเด้อ เอฟ ซี ไอ้น้องหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนกินต้มไก่บ้านกับบ่าวตะวันรอหม้อมันสุกกันแป๊บนึงรอหม้อมันสุกก่อนและได้ที่และ เอฟ ซี มาบรรยากาศสดๆเหมือนฝนกำลังตกอยู่ห้องคือเก่าเหมือนไปไสอ่ะเป็นหมอเลยบ่าวตะวันตกเป็นหมอเลยนี่เป็นหมอเลยนี่ เค เอฟ ซี ดูสดๆเลยนี่ต้มไก่ไก่บ้านไก่บ้านเออไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้านสดๆเลย เอฟ ซี เอ้ยใส่เดี๋ยวบ่าวตะวันสิใส่ต้นหอมก่อนหอมหลาดต้มไก่บ้านไก่บ้านมาใส่ต้นหอมเข้าไปใส่ใบขามอ่อนใส่ต้นหอมต้มไก่ใส่ใบขามอ่อนไก่บ้านผักกินกับมาเด้ออ้ายน้องหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนอยู่ต่างประเทศเอื้อยทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อบ่าวตะวันคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ได้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวตะวันได้มั้ยเอื้อยน้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ต่างประเทศและอยู่ประเทศลาวประเทศพม่าเด้อประเทศไทยทุกๆคนนะที่เขาก็บ่าวตะวันเด้อมื้อนี้ต้มไก่บ้านเอ้ยเอ้ยนี่ไข่มันก็มีนี่ไข่เขาบ่าวตะวันหนึ่งเต็มกระติบเลยเขาเขาเอาลายใหญ่ห่างเลยมามาลงมือกันเลยกับ เอฟ ซี หมู่คู่ทุกคนมานี่ต้มหน่วยไข่มาไข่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 บาทไก่บ้านนะนี่ไข่สดๆเลยมันมีมันมีไข่น้ำไก่เป็นโตนะแสบๆแสบๆเบิ่งบ่าวตะวันซิมมาก่อนโอ้แสบอีหลีว้ายสุดยอดเลย เอฟ ซี ไปต้มตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงชูรสน้ำปลาแล้วใส่ปลาร้าหยดๆลงไปเนี่ยสุดยอดมามาลงมือกันเลยแซ่บมากแซ่บแบบอีสานบ้านเฮาแหละแบบคนอีสานแบบคนลาวต้มไก่จะไปข้ามอ่อนแซ่บโอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยไก่บ้านไก่บ้าน ข้าวเหนียวบ่ตอนหนึ่งเต็มกับติบเลย แซ่บเนาะ แบบนี้ ใกล้บ้านพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ตลาด ผักกินกับบ่ตอนกัน เอฟ ซี สิเบน มีแตงมีถั่ว ผักกินกับ เด้อ เอฟ ซี เด้อ ครับ เชื่อมาให้คุณน้อง ไก่บ้านครับ แซ่บๆต้มใส่ไบข่ามออ่น ตั้งแซ่บไก่บ้าน มันใส่สม มันออกสมๆอำลำอ่ะ มีไข่นะ ไม่เชื่อคน ขึ้นมันก็มีตับมันก็มี ขอน้องคือห้องก็เก่าพี่น้อง เหมือนไปครับ ฝนกำลังตกอ๋อ วันที่สิบเอ็ดฝนตก โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยต้มไก่ไส่ไบข่ามออ่น มาครับ แบบอีสานแบบประเทศลาวบ้านเฮ็ดแบบคนอีสานคนลาวเฮ็ดนะ บรรยากาศสดๆฝนกำลังตกหินข้างนอก วันที่สิบเอ็ดสิงหา หกสี่ฝนตกหินข้างนอก มีสมุนไพรพร้อม หั่นหอมลาดหน้าแล้วก็ใส่หอมแดงนำ ไข่ ใบมะกรูด ข่า ใส่แซ่บ อืม แซ่บอร่อยสำหรับ หัว ช่วงสาย ไข่ลูกใหญ่ๆเลย จะเป็นไข่ไม่ไข่ปะ มีตับตับมันตับไก่บ้านแซ่บๆ ยำตะไคร้ นี่เริ่มเลยกินคือไก่ว่ามันต้มไบข่ามออ่น ตะไคร้ ข่าไม่มะกรูด ไบข่ามออ่นทั้งหมดครับ พวกมันครับหั่นหั่นผักหอมใส่แล้วก็ใส่หอมหัวแดงน้ำแซ่บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า พบกับคลิปบอตวันคลิปใหม่ในโอกาสหน้า จะพบกับคลิปบอตวันคลิปใหม่ คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี สบายดีครับบ๊ายบาย